สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ พบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทย ตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ มาพบกันเหมือนเดิมนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จัดส่งให้ฟรีนะครับ ใครซื้อองค์เดียวก็จะมีบริการจะมีบริการค่าส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ <coughs> เอาไวๆเลยนะครับ ดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยทักมาบอกหมายเลขมาด้วยนะครับ เพื่อการไวในการหานะครับ อ่ะ มา องค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองนะครับ จะเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อไปรุ่นแรกทั้งคู่นะครับ นี่นะครับ องค์ที่หนึ่งจะเป็นเหรียญเสมานะครับ นี่นะครับ หล่อโบราณนะครับ องค์ที่หนึ่ง องค์ที่สองก็จะเป็นพิมพ์ สี่เหลี่ยมนะครับ นี่ อ่า ใครจะรับคู่นะครับ หนึ่งกับสองนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามก็จะเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จฟ้าผ่าหรือเปล่าที่เขาเรียกกันหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ แต่พิเศษองค์นี้จุ่มรักนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม ไปกันต่อครับ องค์ที่สี่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พิมพ์สอง สองหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ห้านะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดเกตนะครับ หกชั้นนะครับ แขนกลมนะครับ สมเด็จวัดเกตหกชั้นแขนกลมนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่ห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปีเก้าเจ็ดนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้นะครับ องค์ที่หก องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดนะครับ จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อคูณนะครับ เหรียญหลวงพ่อคูณออกปีศูนย์แปดนะครับ ออกจังหวัดสุรินทร์นะครับเหรียญพ่อคูณออกจังหวัดสุรินทร์นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่แปดก็จะเป็นพระกุวัดสามปื้มนะครับ นี่นะครับ เป็นพระวัดสามปื้มนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่แปด องค์ต่อไปครับ องค์ที่เก้านะครับ เอาเป็นพระปิดตานะครับ เนื้อผงจุ่มรักนะครับ ไม่ทราบที่นะครับ เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ นี่เป็นพิมพ์สองหน้านะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เก้านะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบก็จะเป็นสมเด็จหลวงพ่อกวยนะครับ สมเด็จปกโพใหญ่หลวงพ่อกวยนะครับ ด้านหลังเป็น แม่ธรณีม้วนผมนะครับ นี่เนื้อสีเขียวนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบ องค์ต่อไปครับ <coughs> องค์ที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสองนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังเป็นตาลูกเสือนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สิบสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสามนะครับ รูปหล่อนะครับ นี่รูปหล่อเก่าๆเขาว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ เพราะว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินออกวัดท่ามะไฟพิมพ์เล็กนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะครับนี่นะครับเนื้อชินตะกั่วนะครับเป็นพระหล่อหลวงปู่สุขนะครับหลังจานนะครับองค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบห้าก็จะเป็นหลวงปู่ทวดปั๊มนะครับหน้าทอนะครับในหลังตัวหนังสือนะครับองค์นี้สิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบหกนะครับ อ่านี่เลยสิบหก สิบเจ็ดนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงปู่หมุนนะครับนี่สิบหก สิบเจ็ดนะครับอ่ามาดูเป็นเนื้อปากก้าทั้งคู่นะครับองค์นี้องค์ที่สิบหกนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นขวัญถุงนะครับ องค์ต่อไปองค์ที่สิบเจ็ดนะครับโค้ดตอกเลขหนึ่งนะครับนี่นะครับ ร้อยสามปีอ่ารับคู่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่สิบหก สิบเจ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่สิบแปดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับเหรียญหนุมานนะครับหลังหนุมานหลวงพ่อกวยนะครับองค์นี้องค์ที่สิบแปด องค์ต่อไปครับสิบเก้านะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะครับขี้ตาสามชายนะครับนี่นะครับหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาสามชายนะครับองค์นี้นะครับสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อเกษมเลยแล้วกันนะครับนี่นะครับเนื้อทองแดงลมดำนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นพระผงล้อแม็กหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับพระผงล้อแม็กหลวงปู่ทิมนะครับ องค์นี้ยี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นขุนแผนนะครับบ้านกลางนะครับพายเดี่ยวนะครับนี่องค์นี้นะครับยี่สิบสอง ต่อไปครับยี่สิบสามนะครับวัดระฆังพิมพ์ปกโพนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะครับเจริญพรล่างนะครับ นี่นะครับเหรียญหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะครับยี่สิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ยี่สิบห้าเหรียญหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งองค์นะครับเนื้อปากก้านะครับ นี่นะครับ เจ้าพ่อทับช้างอะไรสักอย่างนะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้า ต่อไปครับยี่สิบหกก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเตารีดปีศูนย์ห้าครับผมนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบหก องค์ต่อไปครับยี่สิบเจ็ดก็จะเป็นหลวงพ่อปานนะครับหลวงพ่อปานขี่หนุมานนะครับนี่ยี่สิบเจ็ดนะครับ องค์ต่อไปครับยี่สิบแปดนะครับ วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้ยี่สิบแปดนะเป็นพิมพ์สองหน้าด้วยนะครับ นี่วัดระฆังเป็นพิมพ์สองหน้านะครับยี่สิบแปด องค์ต่อไปครับยี่สิบเก้านะครับอ้าวยี่สิบเก้าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับนี่เหรียญอุ้มบาทนั่งอุ้มบาทนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับ โอ้มีสองเหรียญนะมีสองเหรียญนะครับอ่ายี่สิบเก้า สามสิบนะครับมีสองเหรียญนะครับนี่ฮะหลวงพ่อเกษมนะครับยี่สิบเก้า สามสิบมีสองเหรียญนะครับ ต่อไปครับสามสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นสมเด็จนะครับบางขุนพรหมพิมพ์ฐานคู่นะครับ นี่นะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ <coughs> ต่อไปครับ สามสิบสองนะครับ อ่ะมีสองเหรียญอีกหนึ่งองค์นะครับนี่สภาพสวยก็ไม่สวยนะครับ สามสองนะครับเป็นนาคปกหลวงปู่ทิมนะครับนี่นะครับสามสามก็จะเป็นผิวแบบสวยๆหน่อยนะครับอ่า นี่นะครับแต่ด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับ นี่องค์นี้สามสอง สามสามนะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบสี่นะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่นะครับปีสามหกนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบห้านะครับก็จะเป็นหลวง อ่าอ่าหลวงพ่อพรหมนะครับ รูปหล่อนะครับหลวงพ่อพรหมนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะครับรูปหล่อปั๊มนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อปานนะครับนี่นะครับเหรียญเนื้อทองฝาบาทนะครับองค์นี้สามสิบหก ต่อไปครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับอ่าเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบแปดอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับนี่มีเสืออยู่ด้านหน้านะครับหลังยันตะกร้อปีสองหนึ่งนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สามสิบเก้านะครับอ่าเหรียญหลวงปู่สุขนะครับเหรียญกระไหลเงินนะครับหลวงปู่สุขนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ <coughs> อันนี้ก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับนี่นะครับไม่รู้ที่นะครับสี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองอันนี้ก็จะเป็นพระหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อเพชรจังหวัดพิจิตรนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบสองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบสามนะครับเอาเหรียญโชคดีนะครับเนื้อปากก้านะครับนี่เหรียญใหญ่นะครับมาติดมาด้วยองค์นี้องค์ที่สี่สิบสาม องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสี่ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับ วัดท่ามะไฟพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบห้า อ่าอันนี้ก็จะเป็นพระชัยวัฒน์นะครับวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สี่สิบห้านะครับพระชัยวัฒน์วัดสุทัศน์นะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่สิบหกนะครับ ซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสีดำนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบหก ต่อไปครับสี่สิบเจ็ดนะครับเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับนี่เนื้อปากก้านะครับเหรียญหันข้างนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญรอห้านะครับหลังคุดนะครับเหรียญชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับสวยๆเลยนะครับ องค์ต่อไปครับสี่สิบเก้าก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่ห้าสิบนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ปกโพใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับใครซื้อองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่าไปกันต่อกับห้าสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญโล่นะครับหลวงพ่อแดงนะครับนี่เนื้อทองแดงลมดำนะครับห้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบสองก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคล้ายนะครับครึ่งองค์นะครับนี่ชุบทองนะครับเหรียญชุบทองนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสอง องค์ต่อไปครับห้าสิบสามก็จะเป็นสมเด็จขาโต๊ะนะครับหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับองค์นี้นะครับห้าสิบสาม องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าสิบสี่นะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมนะครับนี่นะครับ ออกปีสามห้านะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบห้าก็จะเป็นพระปิดตานะครับมีเส้นเกศานะครับไม่รู้หลวงพ่ออะไรนะครับนี่องค์นี้องค์ที่ห้าสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบหกนะครับก็จะเป็นเหรียญชินราชนะครับสองสี่หกศูนย์นะครับหลังพญานาคนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบหก ต่อไปครับห้าสิบเจ็ดนะครับนี่เลยหลวงปู่บุญนะครับหลวงปู่บุญนะครับนี่ลงรักปิดทองนะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเจ็ด ต่อไปครับห้าสิบแปดนะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาห้าชายนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่ห้าสิบแปด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่ห้าสิบเก้าก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับนี่นะครับเนื้อปากก้านะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบก็จะเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะครับเนื้อปากก้าอีกหนึ่งหนึ่งองค์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบ องค์ต่อไปครับหกสิบเอ็ดนะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่หกสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสองนะครับ อ่าหลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านนะครับนี่นะครับหล่อโบราณนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสองนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์ชาวบ้านนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบสามนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพานนะครับนั่งพานนะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อพานนั่งพานปีสามแปดนะครับเหรียญชุบทองนะครับ หกสิบสาม องค์ต่อไปครับองค์ที่หกสิบสี่อันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อพิงค์นะครับ นี่นะครับด้านหลังพระพุทธนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบสี่ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่หกสิบห้านะครับนี่หกสิบห้า หกสิบหกนะครับ จะเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นนะครับอีกรุ่นหนึ่งนะครับหกสิบห้าชุบทองนะครับหกสิบหกก็สภาพผ่านการใช้นะครับนี่นะครับ หกสิบห้า หกสิบหกนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หกสิบเจ็ดนะครับ นี่ดีกว่า ไม่รู้พระอะไรนะครับเป็นพระกุนะครับนี่นะครับ วัดกุวัดเงินคลองเตยหรือเปล่าไม่มั่นใจนะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบเจ็ด ต่อไปครับหกสิบแปดนะครับก็จะเป็นตะกั่วนะครับหลวงปู่สุขเช่นกันนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่หกสิบแปด องค์ต่อไปครับหกสิบเก้านะครับนางพญาพิมพ์เข่าโค้งครับผมนี่นะครับหกสิบเก้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบก็จะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับนี่นะครับเหรียญเสมาหลวงพ่อเงินนะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบ องค์ต่อไปครับองค์ที่เจ็ดสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมออกวัดหนองหลวงนะครับพิมพ์ฐานสูง เจ็ดสิบเอ็ดนะครับนี่นะครับ ต่อไปครับเจ็ดสิบสองบางขุนพรหมนะครับกุเก่านะครับพิมพ์เส้นได้นะครับบางขุนพรหมกุเก่านะครับเจ็ดสิบสองนะครับ องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบสามก็จะเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้เจ็ดสิบสาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่เจ็ดสิบสี่นะครับอ่ะเหรียญหลวงพ่อเกษมอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญชุบทองนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบสี่ ต่อไปครับ เจ็ดสิบห้าอ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะครับนั่งเสือนะครับเนื้อทองแดงรมดำนะครับเจ็ดสิบห้า องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เจ็ดสิบหกนะครับน่าจะเป็นของหลวงปู่เผือกนะครับนี่นะครับน่าจะเป็นขุดสะเล็กหลวงปู่เผือกนะครับนี่ปิดทองนะครับเจ็ดสิบหกนะครับเจ็ดสิบหก ต่อไปครับเจ็ดสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเล็กนะครับเตารีดเล็กนะครับหลังตัวหนังสือนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบแปดนะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อชินราชนะครับ เนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับหลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เจ็ดสิบแปด องค์ต่อไปครับเจ็ดสิบเก้านะครับซุ้มกอนะครับซุ้มกอทรงเครื่องนะครับนี่นะครับเนื้อดินนะครับพระกุนะครับเจ็ดสิบเก้า องค์ต่อไปครับแปดสิบนะครับก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อลำนะครับวัดกลางนะครับชุบทองนะครับสองสี่เก้าเก้านะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบนะครับองค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับใครซื้อสององค์จัดส่งฟรีนะครับองค์เดียวก็จะมีค่าจัดส่งห้าสิบบาทนะครับ อ่าแปดสิบเอ็ดนะครับวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับ แปดสิบสองต่อนะครับ อ่าอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดเฉลิมพระเกียรตินะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่แปดสิบสามนะครับอ่าพระปิดตานะครับไม่หลวงปู่จีนก็หลวงปู่ไข่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบสาม องค์ต่อไปครับแปดสิบสี่นะครับอ่าแปดสิบสี่หลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐนะครับ นี่โอ้ยมีกี่เหรียญวะเนี่ยหลวงพ่อแดงอะ นี่เอาหลวงพ่อแดงยาวๆไปเลยนะ เดี๋ยว นี่อ่าหลวงพ่อแดงยาวๆเลยนะครับ แปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดนะครับอ่าเดี๋ยวไล่ไปเลยหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับนี่ องค์นี้องค์ที่แปดสิบสี่เป็นเนื้ออัปปาก้านะครับปีหนึ่งสามนะครับนี่นะครับแปดสิบสี่แปดสิบห้าก็จะเป็นเหรียญสองห้าศูนย์สามนะครับเป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบห้า องค์ต่อไปครับแปดสิบหกก็จะเป็นเหรียญปีหนึ่งศูนย์นะครับนี่นะครับทองแดงลมดำนะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบหก นี่อายุครบรอบแปดสิบเก้าปีต่อไปครับแปดสิบเจ็ดก็จะเป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับเหรียญห่มเหรียญนั่งคุกเข่านะครับหลวงพ่อแดงนะครับนี่นะครับ จัดไปนะครับเก็บไปเลยชุดเดียวนะครับนี่ครบชุดไปเลยไม่ต้องเสียเวลาหา แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดเจ็ดนะครับยาวๆนะครับ <laughs> ต่อไปครับ แปดสิบแปดนะวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่องค์นี้องค์ที่แปดสิบแปดหลังตาคุดนะครับหลังตาคุดใหญ่นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่แปดสิบเก้านะครับก็จะเป็นเหรียญหล่อพุทธกวักนะครับเจ้าคุณศรีสนวสุทัศน์นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่แปดสิบเก้า องค์ต่อไปครับเก้าสิบก็จะเป็นกุมารดูดลกนะครับนี่นะครับเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับไม่รู้ที่นะครับกุมารดูดลกนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบ องค์ต่อไปครับเก้าสิบเอ็ดนะครับอ่าวัดระฆังนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับนี่เนื้อกาบหมากนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเอ็ด องค์ต่อไปครับเก้าสิบสองนะครับซุ้มกอนะครับพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสีดำนะครับมีกระหนกข้างนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบสอง องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบสาม เก้าสิบสี่นะครับนี่นะครับ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าสามก็จะเป็นหลวงปู่ทิมเจริญพรบนนะครับนี่นะครับ เก้าสิบสี่ก็จะเป็นหลวงปู่ทิมเจริญพรล่างนะครับนี่นะครับเก้าสาม เก้าสี่นะครับรับไปคู่ได้เลยนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบห้านะครับอ่าวัดระฆังพิมพ์ใหญ่อีกหนึ่งองค์นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบห้า องค์ต่อไปครับองค์ที่เก้าสิบหกก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับเหรียญชุบทองนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบหก องค์ต่อไปครับเก้าสิบเจ็ดนะครับก็จะเป็นเหรียญระฆังหลวงพ่อเกษมนะครับหลังมังกรนะครับเนื้อทองแดงนะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบเจ็ด องค์ต่อไปครับเก้าสิบแปดนะครับหลวงพ่อเงินขี้ตาสามชายใหญ่นะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่เก้าสิบแปดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่เก้าสิบเก้านะครับนี่พระสังฆราชนะครับนี่องค์นี้องค์ที่เก้าสิบเก้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ ปีสองหนึ่งนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยนะครับ องค์ละหนึ่งร้อยบาทนะครับ ใครซื้อสององค์จะส่งฟรีนะครับ องค์เดียวจะมีค่าจะส่งห้าสิบบาทนะ จะหมดแล้วมา หนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ นี่สมเด็จนะครับ ผมว่าน่าจะเป็นกุวัดกัลยานะแบบเนี้ยหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับ สมเด็จกุวัดกัลยานะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งร้อยสองก็จะเป็นวัดระฆังนะครับ ลงชาติแดงปิดทองนะครับ พิมพ์ใหญ่นะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสอง องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยสามนะครับ อ่า เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ ออกจังหวัดสุรินทร์นะครับ ปีศูนย์แปดอีกหนึ่งเหรียญนะครับ หนึ่งร้อยสามนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เนื้อปากก้านะครับ หลังหนุมานเชิญธงนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสี่ ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยห้า อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยห้า องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่หนึ่งร้อยหกนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ หยดน้ำหลวงปู่ทิมเนื้อปากก้านะครับ หนึ่งร้อยหกนะครับ ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออะไรวะเนี่ย หลวงปู่ดูอ๋อ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับ เหรียญครึ่งองค์นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยเจ็ด ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยแปดนะครับ ก็จะเป็นเหรียญพ่อคูณนะครับ ชุบทองนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยแปด องค์ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยเก้านะครับ อ่า เหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่อีกหนึ่งเหรียญนะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยเก้า องค์ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบ ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ นี่นะครับ หนึ่งร้อยสิบ ต่อไปนะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ อ่า วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดนะครับ องค์สุดท้ายนะครับ หนึ่งร้อยสิบสองนะครับ ก็จะเป็นวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับ ลงรักนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หนึ่งร้อยสิบสอง หมดแล้ว อี พี นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนสนใจก็รีบโทรมารีบทักไลน์มาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด ครับผม ฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ